สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมนะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับจะ เป็นรุ่นพญาเต่าเรือนนะครับปีหกสามนั่นเองนะครับผม เหรียญจตุมหาราชิกาพญาเต่าเรือนรุ่นหนึ่งนะครับผม ของวัดจุฬามณีนะครับปีหกสามนะครับออกต้นปีหกสามเลยอันนี้เป็นกล่องเดิมนะครับกล่องเดิมโลโก้วัดจุฬามณีแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับเนื้อที่ผมจะนำมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับผมก็จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับตะกั่วกรุเก่านะครับกรุเก่าของกาญจนบุรีนะครับหรือว่าเป็นตะกั่วพันปีนั่นเองนะครับหลายๆท่านน่าจะรู้จักกันดีนะครับว่าตะกั่วกรุเก่าของกาญจนบุรีก็เป็นตะกั่ว โบราณนะครับ เป็นพันปีนะครับหลายร้อยปีนะครับถึงว่าเป็นหลักพันปีก็ว่าได้นะครับผมสำหรับ เนื้อตะกั่วนี้นะครับผมก็เป็นหน้ากากนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับจะเป็นหน้ากากกระไหลทองนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความสวยงามนะครับของเนื้อตะกั่วนะครับผมนี่นะครับ หูเหรียญก็จะเป็นหูตันนะครับหูตันแบบนี้นะครับ ด้านบนนะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับยันพุทธซ้อนนะครับยันพุทธซ้อนนะครับ หรือว่าเป็น ยันดวงตราท้าวเวสสุวรรณโนนั่นเองนะครับ ก็เป็นยันประจำนะครับของวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับที่หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านก็ได้ออกแบบนะครับ โด่งดังนะครับที่สุดในรุ่นของจำปีสี่ห้านั่นเองนะครับผมอินรักษาพรหมรักษานะครับท้าวกุเวนรักษานะครับอยู่ใน มหายันตรงนี้เลยนะครับผม ส่วนองค์พญาเต่าเรือนนะครับองค์พญาเต่าเรือน สวยงามนะครับเข้มขลังนะครับประทับอยู่บนหลังเต่านะครับ พญาเต่าเรือนนะครับของวัดจุฬามณีนะครับหลังเต่าจะนูนขึ้นมานะครับเป็นเหมือนเต่าจริงๆเลยนะครับไม่ได้เป็นเรียบๆนะครับ หน้ากากกระไหลทองนะครับจะติดอยู่กับ ประกบนะครับอยู่บนเหรียญนะครับผม เหรียญก็จะปั๊มขึ้นมาจะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านในซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นองค์กระไหลทองที่สวยงามโดดเด่นแบบนี้นะครับผม ส่วนอักขระยันต์ล้อมรอบนะครับผมก็ ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนี่นะครับตรงบริเวณด้านเท้าของ อ่าตรงนี้นะครับก็เป็น ตรงนี้นะครับจะเป็นยันนะครับผม จะพระกะสะนะครับผมเป็นหัวใจธาตุพระกรณีนะครับผม นี่นะครับ บริเวณตรงตรงนี้นะครับส่วนตรงด้านล่างนะครับผมนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นทาติอาปะนะครับผม นี่นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างตรงนี้เลยนะครับผม บริเวณด้านข้างตรงรอบตรงนี้นะครับก็จะเป็นพระคาถาพระพุทธเจ้านะครับสิบหกพระองค์นะครับผม ตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมตรงขอบข้างตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับนะมะนะอะนะครับผมนี่นะครับ นกนะกะนะครับกอนอะนะครับนะอะกะอังนะครับ ตรงนี้นะครับ ไล่ลงมานะครับ จะเป็นพระคาถานะครับพระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์นะครับผม ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับยันเดาะของท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ส่วนด้านในนะครับ ตรงด้านในตรงนี้ก็จะเป็นพระคาถานะครับ เทพสัตราวุธนะครับผม ทั้งสี่นะครับผมล้อมรอบอยู่ตรงบริเวณด้านในนะครับ ล้อมรอบตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอักขระภาษาจีนนะครับผมนี่นะครับ อยู่ด้านใน แล้วก็สำหรับเหรียญ เนื้อตะกั่วนะครับ ก็จะมีการตอกโคดเหลงไว้บริเวณนี้นะครับผมนี่นะครับ ใกล้ๆกับ บริเวณไหล่ขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับผมตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับ เวสสะ นะครับ พุสะนะครับ เป็นอักขระยันต์ของท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ หัวใจท้าวเวสสุวรรณโณ ส่วนตรงนี้ก็เขียนว่าท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับ อักขระนะครับ ทุก ทุกตัวนะครับ คมชัดชัดเจนเข้มขลังนะครับผมนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านบนเลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นโคดเหลงนะครับผม โคดเหลงเป็นเหลงนูนนะครับ ผมปั๊มขึ้นมาเลยนะครับ เป็นเหลงนูนนะครับผม แล้วก็บริเวณท้องของพญาเต่าเรือนนะครับ ก็จะมีอักขระยันต์มากมายนะครับผม ผิวเหรียญนะครับ ผิวเหรียญผิวเรียบนะครับ เรียบตึงออกสีทองทองนะครับ น้ำทองนะครับ สวยงามนะครับผม นี่นะครับ อักขระยันต์เข้มขลังเลยนะครับผม นี่นะครับ มีอักขระยันต์มากมายนะครับผม ตรงบริเวณ ตรงนี้นะครับ เขียนว่าลาภผลพูนทวีนะครับ รวยถาวรนะครับ สองห้าหกสาม นะครับผม ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งด้านนี้นะครับ วัดจุฬามณีนะครับ อัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับผม นี่นะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ ตอกหมายเลขโค้ดของเหรียญไว้นะครับ ใช้วิธีการตอกโค้ดนะครับ สำหรับเนื้อตะกั่วนะครับ หน้ากากกระไหลทองนี้นะครับ จะสร้างเพียง หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ หนึ่งพัน เหรียญถือว่าน้อยมากๆนะครับผม แล้วก็อักขระยันต์นะครับผม ไม่ธรรมดานะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ตรงบริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็น พระคาถานะครับ อสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับ หรือว่าเป็นพระคาถานวหรคุณนะครับผม ถือได้ว่าเป็นพระคาถาที่สุดยอดนะครับ เป็น พระคาถาแห่งความสำเร็จนะครับ เมตตานะครับ แคล้วคลาดนะครับ อยู่ยงคงกระพันนะครับ ป้องกันภูตผีปีศาจต่างๆมากมายนะครับ ถือว่าเป็นอักขระยันต์ที่ไม่ธรรมดานะครับผม ส่วนอักขระยันต์นะครับ ที่อยู่บริเวณนะครับ ขดตรงนี้นะครับ วนไปวนมาตรงนี้นะครับ ก็เป็นหัวใจของพญาเต่าเรือนนะครับ นาสังซีโมนะครับ แล้วก็ เวียนกันนะครับ ทั้งหมดมีสี่แถวด้วยกันนะครับ เป็นหัวใจพญาเต่าเรือนนะครับ พญาเต่าเรือนนะครับ เป็น พระโพธิสัตว์นะครับ ชาติหนึ่งนะครับ ที่พระพุทธเจ้านะครับ เสวยชาตินะครับ เป็นพระโพธิสัตว์นะครับ ก็เป็นพญาเต่าเรือนนะครับ ที่ ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีฤทธิ์มากนั่นเองนะครับ นาสังสิโมก็จะเป็นพระคาถาหัวใจของพญาเต่าเรือนนั่นเองนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ แม้แต่พระคาถาเงินล้านนะครับ ก็จะมี พระคาถานะครับ หัวใจพญาเต่าเรือนนะครับ ไปอยู่ในพระคาถาเงินล้านด้วยนะครับ นี่นะครับ ดูผิวนะครับ ออกสีทองทองนะครับ เนื้อตะกั่วเก่านะครับ ไม่ธรรมดานะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ จะมีตรงนี้นะครับผมนะชาลีตินะครับ เป็นพระคาถาหัวใจพระฉิมพีนะครับ หรือว่าหลายๆท่านก็รู้จักนะครับ ในเป็นพระคาถาของพระศิวลีนั่นเองนะครับ ผมก็เกี่ยวกับด้านโชคลาภนะครับ ผมโชคลาภค้าขายนะครับ ผมนี่ครับนาชาลีตินะครับผม ส่วนนะโมพุทธายะนะครับ ก็เป็นพระคาถาหัวใจ พระพุทธเจ้านะครับ ทั้งห้านะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ ถือว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ไม่ธรรมดา สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผม แล้วก็จะมียันเพชรกลับนะครับ อยู่ตรงด้านล่างนะครับ กลับร้ายกลายเป็นดีนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ พญาเต่าเรือนนะครับ มี พยัญนะครับ ยันมากมายนะครับผม ที่ไม่ธรรมดานะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ พระคาถานะครับ นามพทะนะครับ ผมหมุนนะครับ สี่ สี่ด้านเลยนะครับ นี่นะครับ เวียนกันนะครับ เวียนกัน นี่นะครับ พะทะนะมะนะครับ ไล่เวียนกันนะครับ เรียงกันสี่คำนะครับ สี่คำ แล้วก็ไล่เวียนกันก็คือเป็น หัวใจนะครับ เป็นหัวใจธาตุนะครับ เป็นการหนุนธาตุนั่นเองนะครับ ก็เวียนทั้งสี่ประโยคนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ การใช้ หัวใจนะครับ ธาตุทั้งสี่นะครับ มา ลงเป็นอักขระยันต์นะครับ ที่ใช้ในการหนุนธาตุนะครับผม ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ และตะกั่วนะครับ ที่เป็นตะกั่ว พันปีนะครับผม เป็นตะกั่วกรุเก่ากาญจนบุรีเนี่ยนะครับ ก็เป็นโลหะทนสิทธิ์นะครับผม โลหะทนสิทธิ์หมายถึงอะไร ก็เป็นโลหะที่นะครับ เนื้ออ่อนนะครับ แล้วก็มีพุทธคุณในตัวนะครับ เวลาพุทธาภิเษกต่างๆนะครับ โลหะเนื้ออ่อนนะครับ ก็จะซึมซับพุทธคุณนะครับ ได้ดีกว่าโลหะเนื้ออื่นๆที่เป็นเนื้อแข็งกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ ก็จะซึมซับพุทธคุณได้ดีนะครับ เทียบเท่ากับเนื้อทองคำบริสุทธิ์นะครับผมเพราะว่าเป็นเนื้ออ่อนนะครับเป็นเนื้ออ่อนเช่นเดียวกับเนื้อทองคำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลายๆคนนะครับอาจจะมองว่าผิวอ่อนนะครับเป็นผิวที่ ดูแลยากรักษายากแต่ในเรื่องพุทธคุณนะครับสายเหนียวนะครับเขารู้จักกันดีนะครับเขารู้กันดีเลยว่า เนื้อตะกั่วนะครับไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผมนี่นะครับ ส่วนด้านขอบนะครับขอบเหรียญก็คมตัดนะครับคมตัดชัดเจนนะครับคมจัด นี่นะครับ สวยงามนะครับสวยงาม นี่นะครับ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ตัดขอบออกมานะครับ แทบไม่มีเบอร์นะครับแทบไม่มีเบอร์เลยนะครับ เบอร์เล็กน้อยนะครับแต่ส่วนตรงปลายนี้นะครับผม น่าจะเป็นการ ตกกระแทกนะครับผมก็เลยทำให้ มีการบุบนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่า เป็นโลหะที่เป็นเนื้ออ่อนนะครับผมนี่นะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับ เนื้อ ตะกั่วนะครับกรุเก่ากาญจนบุรีนั่นเองนะครับผมที่มีความสวยงามมากๆนะครับนี่นะครับ ผิวเรียบตึงนะครับเอกลักษณ์ของเหรียญวัดจุฬามณีนะครับเวลาสร้างเหรียญออกมานะครับหลวงพ่อท่านก็ออกแบบอักขระยันต์เองทั้งหมดนะครับผมรูปแบบในการวางอักขระยันต์นะครับถือว่า เหรียญพญาเต่าเรือนนะครับเป็นการวางอักขระยันต์ที่อัดแน่นได้เยอะมากๆนะครับเพราะว่าเหรียญนั้นค่อนข้างใหญ่นะครับผมเพราะว่าองค์พญาเต่าเรือนจะมีความกว้างนะครับเราก็จะมีบริเวณตรงเท้านะครับมีบริเวณตรงหัวนะครับต่างๆนะครับตรงหางนะครับสามารถวางอักขระยันต์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็เหรียญรุ่นพญาเต่าเรือนนะครับผมก็สร้างไม่เยอะนะครับสร้างไม่เยอะสร้างน้อยมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้หายากแน่นอนนะครับหายากแน่นอนเพราะว่าเหรียญสร้างตั้งแต่ต้นปีหกสามนะครับผม และตอนนี้ก็ผ่านมานะครับสองปีกว่าแล้วนะครับผมตอนนี้ก็หายากแน่นอนนะครับผม นี่นะครับไม่ธรรมดาให้ดูความสวยงามกันอีกรอบนะครับผิวสีทองทองนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาเหรียญนะครับที่มีความสวยงามนะครับพญาเต่าเรือนรุ่นแรกนะครับของวัดจุฬามณีนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามกันนะครับวัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับกุฏิสงฆ์นะครับวัดจุฬามณีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เหรียญที่เป็นหน้ากากกระไหล่ทองนะครับก็เป็นเหรียญที่มีเสน่ห์เพราะว่า องค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นองค์สีทองนะครับเหรียญเป็นตัวสีเงินเงินนะครับผมก็จะให้มีความสวยงามนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปเลยนะครับก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝาก